อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ มาทำไม
ยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่คะกว่ารถจะออกอีกทีเข้าเมืองกี่โมงอะคะ
ก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ เดี๋ยวน้องก็นั่งรอแถวๆนี้ก่อนก็ได้
นี่เธอ นั่นมันนางผู้หญิงที่แย่งคุณชินภัทรไปจากคุณนุชลีนี่
ไหน เฮ้ยใช่จริงๆด้วยหืมฉันเลยอยากตบมันจริงๆเลย ถ้าไม่กลัวโดนตำรวจจับนี่ฉันตบมันไปแล้วนะเนี่ย
เธอไม่กล้าหลบไป ฉันเองไม่ไม่ได้หลบนะคะขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ไปจัดการเลยลูก สาดมันเลย สาดมันเลย ดีสมน้ำหน้า
คุณมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมอะ
จะมาถาม
ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ
หน้าด้านขนาดแท้ทำเรื่องชั่วๆยังทำหน้าตาเฉยอีกหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้าน
เห็นคุณชินภัทรรวยเลยที่จะจับแต่ไม่สำเร็จ คุณลำพาไม่ให้แต่งสมน้ำหน้าเสียตัวฟรี
ใช่ คนบอกไล่เนี่ยไม่ต้อนรับหล่อนหรอกกลับกรุงเทพไปเลยไป ไปไปไปเลยไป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  ทำไมล่ะ พวกเราไม่ต้อนรับไปเลยออกไปออกไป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 
อาริตา เธออยู่ไหนนะ
คุณอลิตาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คุณ
อ๋อผมสมพลครับ ผมเป็นลูกน้องของคุณปานธงพอดีผมเห็นคุณสวยเหมือนผู้หญิงในกรุงเทพเลยผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นคุณอลิตา
เร็วพวกเราไปดูหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้านพวกเรามานี่เร็วดูหนังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้านเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มันเรื่องอะไรกันอ๋อเนี่ยเหรอ
คุณช่วยขับรถไปส่งฉันที่เมืองหน่อยได้ไหมคะ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
ไปเลยไปไปไกลเลย
อาริตา นี่เธออยู่ไหนเนี่ย ฉันขับรถวนหาเธอทั่วบ่อไร่แล้วไม่เจอเลยอะฮะ
ไอ้ชินภัทร
ไอ้ปานธง โทรศัพท์อาริตาอยู่กับมึงได้ไงฮะ
ถ้าเมื่อคืนไม่ฉกตัวมันไป ป่านนี้เป็นเมียกูไปแล้ว
มึงวางแผนชั่วไว้จริงๆ
มึงฉุดมันไปปั้ม ใครชั่วกันแน่วะ อ๋อ นี่อลิตาหนีมึงไปเหรอ ไม่ทันไรเนี่ย เมียทิ้งแล้วเหรอวะ อาลิตาทำกับมึงเหมือนที่สิริกัญญาทำกับมึงเลยนะ แต่ถ้าจะให้เหมือนกว่านี้นะ มันต้องท้องกับกูก่อนวะ ถ้าเจอกันคราวหน้าเนี่ย กูไม่พลาดแน่ๆ
ไอ้ปานธง ถ้ามึงแตะอลิตาเมื่อไหร่มึงตาย
อาลิตาหนีมันไป หรือเรามองอาลิตาผิดไปวะ หรือว่า มันไม่ได้รักไอ้ชินภัทร
คุณหนู คุณหนูร้องไห้ เป็นไรหรือเปล่าคะคุณหนู
พ่อค่ะ ลิตาเจ็บปวดเหลือเกิน ไม่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆ ลิตาต้องอยู่บนโลกใบนี้คนเดียว ไม่มีใครปกป้อง มีแต่คนใจร้าย คนบางคนทำร้ายคนอื่น โดยที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย หัวใจพวกเขาทำด้วยอะไรคะพ่อ
อลิตา ฉันเห็นเธอเจ็บ ฉันก็เจ็บ แต่ฉันไม่รู้จะบอกเธอยังไงอะ
อ้าวพัด ไหนพัดบอกว่าจะกลับมาลืนไงคะ อากาศที่ซานฟรานอ่ะร้อนร้อนนะพัด
พัดฝากข้อความในโทรศัพท์อะ สันไม่ได้เหรอคะ
สันไม่ได้เช็คข้อความอ่ะขอโทษนะเนี่ยพัดดูอะไรนี่สิสันน่ะกะจะตอบแทนบุญคุณพัดที่พัดให้ที่อยู่สันก็เลยจัดห้องใหม่ให้พัดแต่ว่า สันยังจัดไม่เสร็จเลยอ่ะทำไงดีล่ะคะ
เอ่องั้นเดี๋ยว พัดทำต่อเองก็ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพัดสันตั้งใจจะทำให้เสร็จน่ะ สันแค่ ขออยู่ต่ออีกสัก สองสามวันนะ นะพัดสันแค่ขออีกสองสามวันเองอะ
ก็ได้ครับสันก็ได้ครับ วันนี้ สันดูสวยมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ชมสันน่ะ พัด ดินเนอร์มื้อเนี้ย คงจะเป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วอ่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ สันจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
สันไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพัดจะแวะไปเยี่ยมสันบ่อยๆ สันไม่ต้องกลัวเหงา
สันไม่ได้กลัวเหงา พัดไม่เข้าใจ สันเป็นห่วงพัด กลัวว่าเวลาที่พัดเมากลับมา แล้วจะไม่มีใครดูแล
ตอนนั้นน่ะ พัดยังทำใจเรื่องริตาไม่ได้ เลยกินเหล้าให้ลืม แต่พอพัดได้ทำงาน พัดก็คิดได้ ว่าความรักไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ยังมีอีกหลายอย่างเยอะแยะมากมายให้เราทำ
สันก็ดีใจนะที่พัดน่ะทำใจได้แต่สันก็ยังเป็นห่วงพัดอยู่ดีแหละเพราะว่าสัน
สัน สันทำไมคะ
สันสันไม่กล้าบอกพัด สันคิดว่าสันลืมพัดได้แล้ว แต่ว่า เวลาที่เราได้อยู่ใกล้ๆกัน สันถึงได้รู้ความรู้สึกลึกๆของตัวเองอะพัด ว่าสัน สันยังรักพัดนะคะ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่